เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า คิวอาร์ code บนซองยาตรงนี้เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยลองไปสแกนดูกันนะ เวลาที่เราไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมียาแบบนี้มาให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี คิวอาร์ code แบบนี้มาให้นะครับบนซองยานะ ตรง คิวอาร์ code ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสแกนเข้าไปดูข้อมูลและรายละเอียดของยาได้นะครับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ทำการสแกน คิวอาร์ code บนซองยาหรือว่าบรรจุภัณฑ์บนซองยาตรงนี้กันได้เลยนะครับแต่ถ้าหากสแกนแล้วนะครับสแกนไม่ติดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดในแอปพลิเคชัน Line นะครับแล้วก็ทำการสแกนบน คิวอาร์ code ตัวนี้ได้นะครับสแกนเสร็จแล้วนะครับมันจะมีลิงก์นะครับให้เพื่อนๆกดที่ลิงก์นะครับเพื่อเข้าไปดูข้อมูลของยากันได้เลยนะลิงก์ตัวนี้นะครับจะเป็นของ Google Drive นะครับที่เขาลงไว้นะครับพอเราแตะลิงก์ไปแล้วนะครับก็ให้เลือกบัญชีที่เราจะเปิดเข้าไปดูนะครับถ้าเพื่อนๆมีเมลเดียวมันก็จะขึ้นอันเดียวนะเสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มตกลงได้เลยครับและต่อจากนั้นนะครับรายละเอียดและข้อมูลของยานะครับก็จะปรากฏให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับในนี้นะครับก็จะมีในส่วนของชื่อยารายละเอียดของยาและก็ข้อควรระมัดระวังนะครับ คิว อาร์ code ที่อยู่บนซองยานะครับมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปสแกนดูรายละเอียดกันด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ